ต่อไปมาดูตัวอย่างที่ 2 นะครับ ประกอบด้วยโจทย์ย่อย 2 ข้อนะครับมาดูข้อแรกกันนะครับ ก็คือโจทย์สั่งให้เราเขียนชุดตัวเลขต่อไปนี้ในรูปของ factorial นะครับ ข้อแรกก็คือ 100คูณ99คูณ98เราจะเขียนยังไงดีนะครับ ฉะนั้นจาก 100คูณ99คูณ98 โจทย์ต้องการให้เราเขียนอยู่รูป factorial จริง ๆ แล้วเนี่ย เราควรจะเขียนออกมาได้หน้าตาเป็นยังไงครับ ตัวนี้เนาะ จริงๆ เราก็น่าจะเขียนออกมาได้หน้าตาเป็น 100คูณ99คูณ98 แล้วทำไมครับ คูณ 97 คูณ 96 นะครับ แล้วก็คูณไปเรื่อยๆ จนถึง 3 2 1 ใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เรามีเลขชุดนี้ไหม ไม่มีนะครับ ไม่มีงั้นจากข้างบนที่มันถึงแล้วเนี่ย มันคือนะครับ 100 fac แต่ชุดสีแดงที่เราเติมเข้ามาเนี่ยไม่มีทำไงดี เราเติมไปเองเราก็ต้องนะครับหารออกเองเนาะ ก็คือหารด้วย 97 96 จนถึง 3 2 1 นะครับพอเราเติมเข้าไปแบบนี้นะครับ ชุดถ้าข้างบนนะครับคือ 100 fac ฉะนั้นตัวข้างล่างก็ต้องกลายเป็นอะไรครับ หารด้วย 97 fac นั่นเอง โอเคไหมครับฉะนั้นนะครับ 100คูณ99 98 ก็จะเขียนได้เป็นหน้าตาแบบนี้นั่นเองนะครับ เป็นคำตอบของเรา ทีนี้ในส่วนของชุดที่2นะครับ ก็คือตัวนี้ 12 13 14 เราสังเกตว่าเลขมันเป็นไงครับ มันเพิ่มเนาะ ดูแปลกๆเนาะ มันไม่มีนะครับ จะเขียนด้วย 12 fac ก่อนก็คงไม่ใช่ฉะนั้นเราก็ลองมาเขียนใหม่ดู ฉะนั้น 12คูณ13คูณ14 ก็ลองสลับตำแหน่งก่อนเป็น 14คูณ13คูณ12 นะครับ ถ้าอยากจะเขียนเป็น fac ก็ควรจะต้องมี 11 10 แล้วก็คูณไปจนถึง 3 2 1 นะครับ ซึ่งตรงนี้ด้านบนก็น่าจะได้เป็น 14 fac นะครับ แต่ส่วนสีแดงเราเป็นคนเติมเองใช่ไหม เติมเองได้ก็ต้องหารออกได้เนาะนะครับนะนั่นแสดงว่าคำตอบของเราก็ต้องหารตัวนี้ด้วยเท่าไหร่ครับตัวนี้ที่หายไปเลยเนาะ ก็หารด้วย 11 fac เป็นคำตอบนั่นเอง